วิ่ง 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 บ๊อบนายเป็นไงบ้าง เขารับจดหมายแล้วนะ ดีใจด้วยนะที่ไปโคลัมเบียอย่างปลอดภัย เราทางนี้อย่างน้อยก็ยังมีชีวิตอยู่นะ คนของฉันยังไม่ลืมนะ ว่านายติดค่าอาหารไว้อยู่ สามเหรียญทอง อย่าลืมนะ แม้ว่าจดหมายนี้จะส่งช้าไปหน่อย แต่ดีใจด้วยนะที่นายมีชีวิตอยู่ ดีใจด้วยนะ ขอบคุณนะ ที่ยังจำพวกเราชาวซาการ์ดได้ วิ่ง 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 วิ่งไปบอส ไม่ ไม่ แต่นายจะตายนะ ผมมีแต่ทำให้พวกเราช้าลง วิ่งไปบอส โอ้ปล่อยผมไว้ ตราบใดที่พวกเราถึงคาสเตล <coughs> ทิ้งผมไว้ บอสระวัง ใช่ ใช่ อย่ามองย้อนกลับมาบอส Mudrock และกลุ่มของเธอหนีการตามล่า สถานการณ์ของเธอไม่สู้ดีนัก สถานการณ์ของเราไม่ค่อยสู้ดีนัก หลังจากเราออกมา ทีมของเราก็ค่อยๆล่อเป้ามาตลอด ถึงฉันไม่ค่อยอยากจะพูดมากนัก แต่คนของฉันต้องการความช่วยเหลือทางการแพทย์ ฉันทิ้งพวกเขาไว้ข้างหลังไม่ได้ เงียบจังเลยนะ หมอกหนาแบบนี้คงยากที่จะหาเราเจอแปดวันแล้วนะ คนเราตายไปเป็นโหล แต่ยังไม่รู้ไอ้ตัวที่มันตามฆ่าเรา ใจเย็นพวก ใช่ ใจเย็นก่อน อย่าเพิ่งลุกลี้ลุกลน เมื่อเจอกับศัตรูแบบนี้ บอส แน่ๆเลยคือพวกมันใช้เวทมนต์ได้ แม้ว่าพยายามจะหาตัวมัน แต่ก็หายจ่อมตลอด แต่อย่างน้อยธรรมชาติก็อยู่ข้างเราใช่ปะ บางทีหมอกอาจเป็นมนต์สะกดของพวกมันก็ได้ ไม่แน่มันอาจจับตามองพวกเราอยู่ก็ได้นะ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ แต่ก็จริงนะบอส เราอยู่นิ่งมานานเกินไปแล้ว ถ้าเกิดเรากาดตก อาจเกิดการโจมตีอีกครั้งก็ได้ สงครามกองโจรแปลกๆแบบนี้หายาก มีมือที่สามเหรอ นอกจากพวกนั้นแล้ว ผมไม่รู้นะ แต่ไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลย แต่ยังไงก็ตามนะบอส เราต้องรีบออกจากป่านี้ เราต้องวางกำลังคุ้มกันคนของเราห่างๆกันทุกๆห้าร้อยเมตร และติดต่อกันไปมาทุกๆนาที ฉันจะอยู่หลังสุดคอยรับตีนเอง แต่คนป่วยและคนชราทำให้รูปขบวนช้าลงนะครับ โกเลมของฉันจะคอยปกป้องไว้เอง แต่บอส คุณไม่ควรฝืนตัวเองนะ ฉันรู้ ขอบใจ ถ้าเกิดกลุ่มหลักยังปลอดภัย ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นข้างหลังนี้ อย่ามองย้อนกลับมา ไป บ๊อบ โคลัมเบียเป็นสถานที่แบบไหน ฉันได้ยินมาว่าผู้ติดเชื้อได้รับอนุญาตให้ใช้ชีวิต โดยใช้แรงงาน เพราะการขยายตัวทางเศรษฐกิจเลยต้องการแรงงานราคาถูก บางทีนายอาจชินกับงานแบบนี้ไปแล้วก็ได้ ฟาร์มของนายใหญ่ไหม ทิวทัศน์ของสายลมในฤดูใบไม้ร่วงที่ทุ่งข้าวสาลีนั้น สวยงามเหมือนในภาพยนตร์หรือไม่ ฉันไม่เคยเห็นฮอปมาก่อน ฉันพยายามหาดูแล้วนะ ฉันก็ยังไม่รู้ว่ามันมีลักษณะอย่างไร ถ้าฉันสามารถหามุมที่สามารถเขียนจดหมายได้อย่างปลอดภัย ฉันจะเขียนจดหมายตอบกลับนายอีกนะ อืม ครั้งหน้าช่วยส่งดอกฮอปมาให้ฉันดูหน่อยนะ ขอโทษนะบ๊อบ พวกเรากำลังจะออกจากลิทัวเนียไปคาสเตล การเดินทางแสนยาวนานมาพร้อมกับอันตรายต่างๆ ฉันไม่เจอคนส่งจดหมายคนนั้นแล้ว ถ้าเกิดเราไปถึงคาสเตลอย่างปลอดภัย ฉันจะไปเยี่ยมนายที่โคลัมเบียแน่นอน Mudrock คุณไม่เป็นไรแล้วคนอื่นอื่น บอส คุณโอเคเปล่า แค่ออกจากป่าเฮี้ยนี่เราเสียคนไปเกือบหมด บอสแล้วเราจะตั้งแนวรบไหม กลุ่มของเรามีพลเรือนมากไป เราจะไม่ เราไม่สามารถ คาสเตลนั้นกว้างใหญ่ ใหญ่ซะจนลืมความเป็นบ้านเกิดของตัวเองไปแล้ว คาสเตลเป็นดินแดนรกร้างที่แห้งแล้ง กลุ่มคนพเนจรบางกลุ่มได้สร้างเมืองที่เจริญรุ่งเรืองบนซากปรักหักพังของสงคราม ห้ามซาการ์ดมีเมืองที่รุ่งโรจน์ ฉันก็แค่ต้องการที่ที่เงียบสงบเพื่อการมีชีวิตอยู่ก็แค่นั้นเอง หลังภูเขาลูกนี้เข้าชายแดนคาสเตลแล้ว บนนั้นเราเห็นสะพานข้ามแม่น้ำ ทางเหนือไปอีกร้อยกิโลเมตรจะมีหมู่บ้านที่ชาวต่างชาติมารวมตัวกัน นั่นคือจุดหมายปลายทางของเราเหรอบอส ใช่ ฉันเคยอาศัยอยู่ที่นั่น เราลบร่องรอยของเราแล้วบอส ดี ไปกันได้แล้ว ฉันจะระวังหลังให้ บอส อืม อืม โทษที อืม ฉันเผลอหลับไป บอส ตั้งแต่เราเริ่มเดินทางมา คุณยังไม่เคยหยุดใช้ Originium Art ของคุณเลยนะ ฉันสบายดีนะ ฉันสบายดี คุยแก้ง่วงกันดีกว่าบอส อืม ก่อนเดือนที่แล้วเรายังอยู่กันเงียบๆเลยแท้ๆ หลังมานี่นี่ตุ้มตามมาทุกวัน เราพยายามหลีกเลี่ยงความขัดแย้งมาตลอดตลอด อืม ตั้งแต่เดือนที่แล้วสถานการณ์ก็เปลี่ยนไป <laughs> บอส อย่าหัวเราะแบบนั้นสิ ไอ้ขี้ขลาดที่มันมุดผ้าห่มอยู่แล้วเล่นงานเรา มันคงกลัวเราจนหัวหด น่ารำคาญ <laughs> ใช่บอส แต่ถ้าเกิดมันดักรอเราอยู่อีกฟากหนึ่งของสะพานล่ะ เราจะทำยังไงดีอะบอส เราควรสู้มันไหมบอส ถึงพลังมันจะน่ารำคาญ แต่ไม่ว่าแม่งจะเก่งแค่ไหน สุดท้ายมันก็แค่มนุษย์ตัวหนึ่ง ไม่ต้องกลัวแม่งมากอะแต่บอส น่าคิดนะ เราเดินทางในป่าทึบมาเดือนหนึ่งแล้ว มันไม่โจมตีค่ายทำลายเสบียง แต่มันค่อยๆฆ่าไปทีละคนทีละคน แปลกๆนะ อืม พวกมันคิดว่าเราเป็นหนูทดลองเหรอ อาจเป็นไปได้ในทางทฤษฎี แต่ในทางจริยธรรม แม่งคงไม่สนมั้ง ถ้าเกิดมาคิดดีๆ อาจจะจริงก็ได้นะ ว่าไงนะบอส ก็พวกเราคือวัตถุดิบชั้นยอดของพวกแม่งเลย พวกมันเป็นใครเหรอบอส อืม เราสามารถมองเห็นหมู่บ้านจากตรงนี้ได้แล้ว เหลือแค่รอหน่วยสอดแนมกลับมา การเดินทางแสนยาวนาน ก่อนออกจากลิทัวเนียฉันเคยลังเลว่าการกลับไปที่คาสเตลนั้นถูกต้องหรือไม่ ชีวิตหลังจากนั้นจะราบรื่นจริงเหรอ สิ่งต่างๆในลิทัวเนียสอนฉันมากมาย บางครั้งสิ่งที่เหมือนกับโชคชะตา เป็นเพียงแค่ข้อแก้ตัวราคาถูก ราคาที่จ่ายไปคือวิถีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้อีกต่อไป ฉันแค่อยากมีชีวิตอยู่ ฉันก็อยากให้ทุกคนรอดไป เปลี่ยนไปเยอะเลยนะ ฉันไม่เห็นอะไรแบบนี้มา ศพนี่ บอส ช่วยฉันหน่อย ไอ้พวกเหี้ยนี่มันเด็กนะเว้ย อืม ช่วยฉันฝังเขาด้วย พวกคุณทุกคนมีชีวิตใหม่รออยู่ข้างหน้า ไปเริ่มใช้ชีวิตใหม่ของพวกคุณซะ แล้วพวกคุณล่ะ เราจะอยู่ที่นี่ เฮ้ย ในที่สุดก็ถึงเวลาของลูกผู้ชายแล้ว ถ้าเกิดพวกเรารอดไปได้แล้วเจอกันนะ ทุกคนเข้าแถวเดินหน้า เราจะปกป้องสะพานจนตัวตาย ผู้คนเหล่านั้นจะปลอดภัยไหมนะ ถ้าท้ายที่สุดเราถูกฆ่า แล้วผู้คนตาดำๆไม่เหลือทางเลือกอีก ก็ไม่ต่างอะไรจากพวกเราแต่ก่อนเลยสิ ไอ้นักเวทที่ใช้ไม้เท้าทำจากศพแหวะจะอ้วก อืม ดูเหมือนพวกรียูเนียนดิ้นจะเป็นจะตายอยู่นะ เราไงดีอะมีแต่คนโง่เท่านั้นแหละที่สนใจมรดกราชินีแม่มด เออ กัปตัน พูดภาษาคนหน่อย ไม่เข้าใจ เดี๋ยวก่อน stop กัปตัน คุณจะไปไหน เดินเล่นน่ะ ว้าว เดินเล่นน่ะเดี๋ยวที่เขาตุ้มตามกันเนี่ยนะ อย่าไปเสือกเรื่องชาวบ้านเขาเลย แต่ชาวบ้านที่ฉันเห็นเป็นเพียงแค่กลุ่มของซาการ์ดที่พยายามแต่งเต็มที่เพื่อปกป้องผู้ติดเชื้อ แต่คุณบอกว่าคนพวกนั้นน่ากลัวใช่ไหม อย่างน้อยก็รอให้สมาชิกของในทีมเรากลับมารวมตัวกันก่อน ไม่จำเป็น พวกเขาไม่ใช่นักรบ เป็นอย่างมากแค่ตัวตลกในทุ่งอาคม Rhodes Island ไม่ควรปล่อยให้มีการทำร้ายผู้ติดเชื้อตาดำๆ มีคนมา เต็มตัว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงแค่จะมือเปล่ากดโกเลมลงไม่ได้นะ อืม เขาคือซาการ์ด และก็เคยได้ยินเรื่องราวของพวกคุณผ่านหูมาบ้าง แต่พวกเราไม่ได้เป็นศัตรูกันนะ no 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 หมอก หายไปแล้ว คคุณเป็นใคร ก็แค่พนักงานกินเงินเดือนของ Rhodes Island เพื่อนร่วมชาติชาวซาการ์ด เรียกฉันว่าโลกัส บ๊อบ นายเป็นไงบ้าง จดหมายนี้ส่งโดย Rhodes Island นายจ้างใหม่ของฉัน ฉันส่งจดหมายไปสองฉบับ อาจทำให้นายสับสน บอกตามตรง ฉันไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้เขียนจดหมายถึงนายอีกแล้วนะ ฉันภูมิใจแทนพวกเราที่ต่อสู้เพื่อปกป้องผู้บริสุทธิ์ ในฐานะทหารรับจ้าง พวกเราเสียสละชีวิตอย่างมีเกียรติแล้ว ตอนนี้เราไม่ได้อยู่คาสเตลแล้ว พอมองย้อนกลับไป บาปที่พวกฉันทำอาจเป็นเงาตามตัวก็จริง ดังนั้นฉันจึงตัดสินใจเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อให้มีค่าที่จะมีชีวิตอยู่ต่อ และช่วยเหลือผู้คนจำนวนมากไม่ให้ต้องตาย อืม ฉันได้ฟังเรื่องราวของนายจากกรานี่ด้วยนะ ตั้งตารอได้เลยนะ สักวันหนึ่งไม่นานหลังจากนี้ ฉันจะไปหานายที่โคลัมเบียแน่นอน